นี่ครับบอกเลยว่าชุดนี้หายากทุกชิ้นเลยครับเป็นพระเช่าผลงานจากทางพี่ๆทางบ้านนะครับผลงานออนไลน์นี่ก็บอกเลยว่าเออ ไม่บ้านจริงบางทีไม่เจอนะแบบนี้อ่ะนี่ครับพี่ชายก็แบ่งมาให้นะครับหนึ่งชุดอ่ะนี่ แบบนี้ครับจะไปหาที่ไหนครับพระแหวกม่านรัศมี ยุคต้นยุคแรกๆครับนี่พิมพ์ใหญ่ นะเนื้อเห็นไหมโคตรเก่าโคตรถึงยุคครับแล้วก็ มีศิวลีครับเป็นศิวลีวัดเทพกรนะนี่ แต่ว่ามีมีอันนี้นี่เนื้อดำ เนื้อดำไม่ค่อยเจอนะบอกเลยเจอยากนี่ นะแล้วก็มีพระลีลาเนื้อแดงนี่ พระลีลาเนื้อแดงครับเนื้อว่านเนื้อว่านแดงครับ แบบนี้ก็หายากครับ นี่มีลงสื่อชัดเจนเลยด้วยอ่ะแล้วก็นี่ แล้วก็มีนี่ครับนางพญาปีหนึ่งห้านี่นางพญาเนื้อพุทธกวัก นะพร้อมเลี่ยมขึ้นคอเลยหนึ่งองค์สวยมากองค์นี้ นะแล้วก็มีนี่พระสารอีกหนึ่งองค์ครับพระสารข้างเม็ดพิมพ์เล็ก พระสารซุ้มไข่ปลาหรือพระสารข้างเม็ดพิมพ์เล็กนะครับนี่ หนึ่งองค์ครับสวยถึงยุคอ่ะนี่ครับสวยถึงยุคทุกองค์เลยพระสวยมากชุดนี้นะครับใครอยากได้ก็ทักเลยนี่ครับ ที วัน จี Fc แปด นะครับเน้นแบ่งไม่แรงครับนะไม่แรงเอาเป็นว่าองค์ไหนที่ผมเปิดไปเนี่ยก็คุ้มค่าทุกองค์นะคุ้มค่าทุกองค์ครับอ่ะโอเควันนี้ใครมาดูคลิปแรกฝากกดติดตามด้วยวันนี้สวัสดีครับ